ประชุมออนไลน์อย่างมืออาชีพด้วยแอปพลิเคชัน Zoom Zoom ใช้งานง่ายสะดวกสบายแค่ดูคลิปนี้นะคะ ดิฉันชุภัสการพงวศินผู้บริหารศูนย์สาขาบางนาจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Zoom แบบง่ายๆ ภายในคลิปเดียวให้ฟังนะคะ ย้อนหลังไปประมาณปีหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าคนไทยประกันเนี่ยใช้แอป Zoom บ่อยมากๆเลยจริงไหมคะ Zoom เนี่ยเป็นโปรแกรมยอดฮิตใช้งานก็ง่าย แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็ยังใช้งานไม่ค่อยคล่องหรือไม่ค่อยมั่นใจในการใช้งานใช่ไหมคะ วันนี้ออยก็เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Zoom อย่างมืออาชีพด้วยวิดีโอเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยแนะนำว่าให้ลงแอปพลิเคชัน Zoom ในเครื่องก่อนนะคะ วิธีการเข้าใช้งานก็ทำง่าย ๆ ได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกคือการที่มีคนส่งลิงก์มาให้เรา เราก็กดที่ลิงก์เพื่อเข้าห้องได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ส่งเป็นลิงก์มา แต่ส่งมาเป็นตัวเลขห้องกับรหัสเข้าห้อง วิธีการเข้าห้องก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราแค่เปิดแอปพลิเคชัน Zoom ขึ้นมานะคะ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เราก็กดตัวปุ่มที่ 2 นะคะ ที่คำว่า Join นะคะ แล้วใส่ Meeting ID ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นคำว่า Join with a personal link name อันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ บางที สายงานหรือว่าสำนักงานใหญ่จะกำหนดให้เราใช้ชื่อจริงที่เป็นภาษาไทยตามด้วยเลขไฟล์เลขอะไรใด ๆนะคะ เราก็สามารถตั้งชื่อตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะคะ การตั้งชื่อตรงนี้จะสะดวกกับการใช้งานมากที่สุดเนาะ กดจอยค่ะ ถ้าห้องไหนมีรหัสผ่านให้ใส่ passcode ในจังหวะนี้นะคะ แต่ว่าห้องนี้ไม่มีต้องใส่รหัสผ่านเนาะ เราก็สามารถเข้าสู่ห้องได้เลยนะคะ ถ้าเป็น Android สังเกตซ้ายล่างนะคะ จะมีรูปหูฟังอยู่นะคะ ให้กดปุ่มข้างบนเนี่ยค่ะ Wi-Fi or Cellular Data กดจึ๊บแล้วปิดไมค์ทันที เพราะไม่งั้นจะได้ยินเสียงแปลกปลอมใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกวนเข้ามาในห้องเราเลยใช่ไหมคะค่ะ เป็นเหตุผลให้ทำไมเราถึงเข้าห้องปุ๊บเราต้องกดปิดไมค์ทันที แต่ในบางครั้งอะค่ะ เจ้าของห้องเขาก็จะตั้งค่าให้ปิดไมค์ใครเข้ามาในห้องให้ปิดไมค์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ตั้งเนาะ เพราะปกติอะส่วนใหญ่อะ host จะไม่ค่อยได้ตั้งหรอก เราเข้ามาถึงในห้องอะเป็นมารยาทเนาะ เราต้องรีบกดไมค์ปิดไมค์ในทันทีนะคะ เราก็จะมาดูว่าโอเค เราปิดไมค์เรียบร้อยแล้ว รูปไมโครโฟนของเรามีตัวขีดค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราดูเมนูเนาะ ถ้า Android จะอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านบนนะคะอยู่บนขวานะคะ Android จะอยู่แถบล่างเนาะ เวลาถ้า Standby ปกติหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่เห็นเมนูอะไรเลย แต่ถ้าสมมุติเราแตะทีนึงเมนูจะโผล่ขึ้นมานะคะ เป็นทั้ง Android เป็นทั้ง iPad นะคะ เรามาดูปุ่มที่2กันนะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มวิดีโอ ปิดก็คือไม่โชว์หน้า เปิดก็คือโชว์หน้านะคะ ปุ่มที่3คือปุ่มแชร์ ปุ่มแชร์ทำหน้าที่อะไร เวลาวิทยากรเขาจะพูด เขาจะมีสไลด์ เขาจะกดปุ่มแชร์เพื่อแชร์สไลด์ให้ทุกคนเห็น ถ้าเราไม่ได้มีหน้าที่ในการแชร์นะคะ เราไม่ได้เป็นคนพูดเนาะ เราไม่ต้องกดปุ่มแชร์นะคะ ปุ่มที่3นะคะ เป็น participant นะคะ หรือตุ๊กตา2ตัวที่หลายๆคนชอบเรียกกันนะคะ ปุ่มนี้มีความสามารถยังไง คือเราสามารถดู คนที่เข้ามาอยู่ในห้องได้นะคะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวเราเองได้เนาะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนก่อนเข้าห้อง เรากดลิงก์เข้ามาเลยนะคะ เราต้องมากดตุ๊กตา2ตัวเปลี่ยนชื่อนะคะ ด้วยการจิ้มไปที่ชื่อเรา ชื่อเราจะอยู่บนสุดเสมอนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ จะมี2ปุ่มเนาะ ปุ่มแรกคือ Raise Hand คือการยกมือ เหมือนเราอยู่ในห้องเรียนแล้วเราอยากยกมือถามคุณครูค่ะ ถ้าเราไม่ได้อยากจะถามเราไม่ต้องกดนะคะ เรามากดคำว่า rename นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ส่วนใหญ่สาย3ของเราก็จะให้ตั้งค่านะคะ 27 นะคะ เช่นชื่อฝ่ายเนาะ เลขฝ่ายตามด้วยชื่อและนามสกุลภาษาไทยนะคะ เราก็ใส่เลย เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ แค่นี้ก็จะเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดค่ะ กดปุ่ม close ทีนี้หลายๆห้องก็จะบอกว่าให้เราลงชื่อในช่องแชทด้วยใช่ไหมคะ ลงชื่อในช่องแชททำยังไง เราแตะหน้าจอทีนึงให้เมนูขึ้น มีคำว่า more ค่ะ จุด3จุดนะคะ มีคำว่าแชท เราก็กดคำว่าแชทเลยค่ะ กดคำว่าแชทนะคะ แล้วเราก็พิมพ์เลยค่ะในช่องนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนในไลน์เลยเนาะ เราก็เหมือนเราแชทในไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่ชื่อฝ่ายนามสกุล ตำแหน่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขากำหนดให้เราต้องพิมพ์นะคะ บางโครงการก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปลงทะเบียนที่อื่น อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็จะเป็นการลงทะเบียนในช่องแชทนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดค่ะ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆคน เป็นกังวลเนาะว่า บางโครงการเขาบังคับให้เราเปิดกล้อง แล้วทีนี้เนี่ย ที่บ้านเราอาจจะแบบ วิวด้านหลังไม่สวยงาม หรือมีคนผ่านกล้องเยอะแยะมากมาย แล้วเราอยากเปลี่ยนอะเราอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หรือว่าอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ข้างหลังอะค่ะ อยากเปลี่ยนรูป background ข้างหลังให้เป็นแบบบริษัทเหมือนที่ออยทำอยู่ตอนนี้เนาะ ทำยังไง ก็เพียงแต่เข้าไปกดที่เนี้ยค่ะ more จุด3จุดนะคะ หาคำว่า virtual background นะคะ ที่เป็นรูปกรอบรูปเนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยอะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นของบริษัทอะค่ะ ก็เลื่อนมาด้านหลังนะคะ แล้วก็กดบวกนะ กดบวก เราต้องเซฟรูปพวกนี้ลงเครื่องก่อนนะคะ เพื่อนๆก็จะใจดีส่งมาให้เราทางไลน์อยู่แล้วเนาะ เราก็เซฟลงเครื่อง เสร็จแล้วเราก็มากดเลือกค่ะ สมมติว่าเมื่อกี้เราใช้สีฟ้าเนาะ เราบอกว่าเบื่อละ ใช้สีฟ้านานละ อยากเปลี่ยนบ้าง ก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้บ้างนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็สามารถใช้งาน Zoom ได้แล้วเนาะ ข้อสำคัญอย่างหนึ่งคือบางทีอะค่ะ จะมีรูปปากกาค่ะ ลอยๆอยู่ที่หน้าจอเนาะ เราไม่ต้องไปแตะเพื่อขีดเขียนนะคะ เพราะการแตะเพื่อขีดเขียนอันนั้นคือการเขียนจอแล้วทุกๆคนเลยนะ เขาจะเห็น ทุกคนที่อยู่ใน Zoom อะค่ะ เขาจะเห็น แล้วก็จะมีปัญหากับวิทยากรในการแชร์สไลด์ของเขานะคะ เราไม่ต้องซุกซนในการไปจิ้มแตะนะคะ มันไม่ได้โน้ตแค่เฉพาะเครื่องเรานะ มันเห็นทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กัน100คนเขาก็เห็น100คนนะ อยู่500คนก็เห็น500คนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลาที่เข้ามาแล้วแบบ บางคน ไปเปิดเจอหน้านี้ เปิดเจอหน้านี้นะ เราไม่รู้จะทำยังไงอ้าวแต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่เนาะ ว่าใน Zoom เขายังมีพูดคุยกันอยู่อะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ สังเกตจุดข้างล่างก็ได้ ถ้าสีขาวเข้มๆที่ตรงไหนอ่ะ แปลว่าแบบเหมือนเรายังอยู่หน้านั้นเนาะ มันแปลว่าแบบนี้มันจะมี3หน้า เราก็เลื่อน ใช้วิธีเลื่อนค่ะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลยนะ เลื่อนขวามาอีกก็คือจะเจอเพื่อนที่อยู่ในห้องอะค่ะ ว่าเขาเปิดกล้องไม่เปิดกล้องยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วอีกแบบนึงที่เจอบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็คือมาอยู่หน้านี้ ยังไงก็ไม่รู้แหละมือไปโดนอะไรก็ไม่รู้มาอยู่หน้านี้ อ้าว ห้องเรียนฉันหายไปไหน ห้องเรียนไม่ได้หายไปไหนค่ะ ดูปุ่มสีส้มนะคะ คำว่า back to meeting นะคะ กดจึ๊บเนี่ย เราก็กลับเข้ามาห้องเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มารยาทในห้อง Zoom นะคะ อย่าลืมปิดไมค์ แล้วก็อย่ามาขีดเขียนจอของวิทยากรนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถใช้ Zoom ได้อย่างมืออาชีพแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ เราไปเจอกันได้ใน TL Tube นะ ออยจะทำคลิปอื่นๆ มาให้เพื่อนๆ รับชมรับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ